หลังจากใช้เวลาในการถ่ายทำละครแอคชั่นเรื่องเจ้าพายุมานาน 7 เดือนเต็ม ทองก้อนสีทับทิมพุ่มกับฝีมือดีของค่ายโคลิเซียมอินเตอร์กรุ๊ปซึ่งมีผู้จัดหญิงแกร่งอย่างคุณพรพิมลมั่นฤทัยเป็นหัวเรือใหญ่ ก็ได้ฤกษ์ปิดกล้องละครเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ณ สนามกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ โดยมีพระเอกหน้าเข้มกำลังมาแรงอย่างหนุ่มบิ๊กเอ็มลิขิตที่ควงคู่มากับสาวฮาน่าลีวิสนางเอกคู่จิ้นจากละครเรื่องผ้ามากับพระมาเข้าฉากบู๊ระห่ำกันอย่างเมามันกับนักแสดงอีกมากมาย โดยในวันนั้นไม่ใช่แค่การปิดกล้องอย่างเดียว แต่ได้มีการเซตฉากเพื่อเซอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดของนางเอกสาวฮาน่าอีกด้วย โดยผู้กำกับได้คุยและแอบวางคิวกับหนุ่มบิ๊กเอ็มเอาไว้แล้ว ว่าจะต้องทำอย่างไร พอเซตทุกอย่างพร้อมเหมือนถ่ายจริงเสร็จผู้กำกับก็เรียกหนุ่มบิ๊กเอ็มและสาวฮาน่ามาซ้อมคิวว่าจะต้องแสดงกันอย่างไร พอถ่ายจริงฮาน่าก็วิ่งมาพร้อมกับบิ๊กเอ็มเพื่อยิงต่อสู้กับผู้ร้าย โดยหลบตรงกล่องที่ผู้กำกับและทีมงานได้เซตเอาไว้ แต่หนุ่มบิ๊กเอ็มได้หลบออกไปก่อน โดยที่ฮาน่าไม่รู้ตัวเพราะกำลังตั้งใจยิงต่อสู้กับเหล่าร้าย พร้อมกับหลบลูกกระสุนไปด้วย ตามคิวฮาน่าจะต้องเปิดกล่องเพื่อหยิบลูกระเบิดที่ซ่อนเอาไว้ในกล่องด้วย ตอนซ้อมก็เป็นระเบิดจริง แต่พอถ่ายจริงผู้กำกับแอบเอาเค้กสีชมพูก้อนใหญ่ไปวางไว้แทน พอถึงคิวที่ต้องเปิดกล่องระเบิดฮาน่าเกือบทำเค้กสเละเลย พอโชคดีเหลือบไปเห็นอะไรสีชมพูสีชมพูอยู่ในกล่อง เลยไม่กล้าที่จะหยิบ พอเปิดกล่องขึ้นมาเท่านั้นแหละ ก็เจอกับเค้กที่จุดเทียนเอาไว้อย่างเรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งมีเสียงเพลง Happy Birthday จากทุกคนในกองดังขึ้น และหนุ่มบิ๊กเอ็มก็ถือเค้กช่อง 7 เข้ามาเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งก้อน จากนั้นผู้กำกับและนักแสดงเดินมาร่วมอวยพรทำเอาสาวฮาน่าถึงกับน้ำตาซึมด้วยความดีใจ เรียกได้ว่าเข้มข้นทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังกันเลยทีเดียว จะสนุกมากมายขนาดไหนนั้นต้องรอชมเจ้าพายุเร็วๆนี้ค่ะ
ครับผมตรินเศรษฐโชคครับ รับบทเป็นมงคลครับตัวร้ายในท้องเรื่องครับผม
ผมเติ้ลสุดคุณครับรับบทเป็นโตมอนครับ
ครับผมจินจินนานวรัตน์ครับ รับบทเป็นบิ๊กบอสครับ
ฮะไม่ใช่
รับบทเป็นภูผาครับ
จิวโรเจอร์ค่ะ รับบทเป็นวีนัสค่ะ
น้ำฝนนาชนกค่ะ รับบทเป็นอีวานะคะค่ะ
ปราบครับปราบประดลนะครับรับบทเป็นจานนท์ครับ
จริงๆเรื่องกระแสละครเราของโคลิเซียมจริงๆแล้วไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะ ไม่ว่าการถ่ายทำหรือการลงทุนเราตั้งใจกันทั้งผู้กำกับทองก้อนสีทับทิม แล้วก็ของโคลิเซียมกับช่อง 7เราก็พยายามทำกันให้ดีที่สุด ให้กับ ประชาชนที่มีโอกาสได้ชมกันทุกๆ ครั้งในนามของโคลิเซียมอินเตอร์กรุ๊ป และสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเป็นสิ่งที่เรา เรื่องหนังบู๊หรือหนังแอคชั่นโคลิเซียมชอบ โดยความเป็นโคลิเซียมก็มาจากคุณโคมอัครเดชนะคะ ก็ต้องฝากผลงานของทุกเรื่อง นะคะ ของเรื่องเจ้าพายุค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นละครที่น่าติดตามอีกเรื่องหนึ่งกันเลยทีเดียวสำหรับเรื่องเจ้าพายุ ยังไงแฟนๆ อดทนรออีกนิดนึงนะคะ จะได้ชมทางช่อง7สีแน่นอนค่ะ